เป็นนวัตกรรมของคนไทยที่สามารถที่จะเทียบชั้นมาตรฐานแล้วก็ส่งออก เนื่องจากว่าของเราแตกต่างจากยี่ห้ออื่น เครื่องเดียวได้สองที่จอดสองหัวชาร์จ มองว่าเฮ้ยถ้าเราเอากระแสเรื่องของการตั้งชื่อเข้ามามีสัตว์ประเภทไหนบ้าง ที่เกี่ยวกับพลังงานสีเขียวเรื่องของการปรับตัวก็คือตัวกิ้งก่าเทรนด์การใช้รถไฟฟ้าก็น่าจะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดด กลุ่มฟอร์สนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับตู้ให้บริการอัตโนมัติ ปัจจุบันเนี่ยกระแสเรื่องของพลังงานธรรมชาติ เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ก็ถือว่าเป็นธุรกิจในอนาคตที่มีการเติบโตสูง เราเลยมองว่าก็น่าจะลุยในธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ปีก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสเรื่องของตู้เต่าบินคนรู้จักเยอะก็มีการมองว่าเฮ้ยถ้าเราเอากระแสเรื่องของการตั้งชื่อเข้ามา มีสัตว์ประเภทไหนบ้าง ที่เกี่ยวกับพลังงานสีเขียวเรื่องของการปรับตัวก็คือตัวกิ้งก่า ปัจจุบันมันมีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ แต่ก็ต้องเปรียบเทียบว่าแต่ละยี่ห้อการให้บริการหลังการขายเป็นยังไง ผมว่าเทคโนโลยีข้างในเครื่องเนี่ยไม่ค่อยต่างกันในแต่ละยี่ห้อ แต่เรื่องของการใช้งานของลูกค้าเนี่ยทำยังไงให้ใช้งานง่าย มาแล้วต้องได้ชาร์จ แล้วถ้ามีปัญหาเนี่ยจะให้เขาโทรหาใคร นี่คือระบบ call center ที่จะต้องจัดการพวกนี้ และระบบของเครื่องเป็นระบบออนไลน์หรือเปล่า หมายความว่าคนที่ให้บริการอย่างคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์สามารถเช็คสถานะของเครื่องได้ว่ามันไม่มีตัวอะไรเสียนะ ซึ่งกิ้งก่าเนี่ยเราเป็นระบบออนไลน์แล้วมีประสบการณ์ด้านนี้ เพราะว่าในกลุ่มฟอสมาร์ทเนี่ยเราทำเรื่องนี้มาสิบกว่าปีอยู่แล้ว เราไปเจอปัญหาเรื่องสายตกพื้นกับแอปพลิเคชันในการใช้งาน ตั้งใจจะไปชาร์จกับชาร์จไม่ได้ เพราะว่าแอปมันไม่เสถียรจากการที่เราเป็นต้นน้ำยันปลายน้ำก็คือคิดเอง มีโรงงานผลิตของตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์สะสมมาเรื่องของทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานง่ายที่สุด เราก็เลยในแง่ของการใช้งานเนี่ยนอกจากที่มีระบบสายที่มันสะอาดสวยงาม แล้วก็ใช้งานง่าย ไม่ต้องโหลดแอป จอดรถเสียบหัวชาร์จ เลือกจำนวนเงินแล้วก็จ่ายเงิน แล้วระบบก็ชาร์จให้เลย แล้วก็ชาร์จเสร็จก็จะมี เอส เอ็ม เอส ยิงมาบอก ถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยคนต้องไปเติมในปั๊มน้ำมันเท่านั้น แต่รถไฟฟ้ามันต่างกัน เติมไฟเนี่ยมันเติมที่ไหนก็ได้ เติมที่บ้านคอนโด ตามออฟฟิศโรงแรมโรงพยาบาลไปร้านอาหารได้หมดเลย ในมุมของกิ้งก่าถ้าคุณไม่ได้ติดเรื่องของงบลงทุนนะคุณซื้อเครื่องเลย ถ้าเป็นตัวเล็กคือชาร์จช้าเนี่ยก็อยู่ประมาณสักแสนนิดหน่อย เรามีบริการที่ผมบอกว่าหลังการขายเด่นๆเรื่องของระบบรับชำระเงิน อันที่สองผมว่าเป็นระบบ call center คือเวลาลูกค้ามาชาร์จสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนชาร์จไม่ได้เขาก็ต้องโทรหาช่วยเคลียร์ปัญหาให้กับสามเนี่ยเวลามีปัญหา เนื่องจากว่าทั้งหมดเป็นระบบออนไลน์ เราจะมอนิเตอร์เห็นเครื่องมีปัญหาเราก็จะส่งทีมเข้าไปซ่อมให้ เป็นส่วนแบ่งแล้วกัน อันนี้ละหน่วยละหนึ่งบาทต่อการชาร์จไฟ โมเดลที่สองก็อาจจะสำหรับคนที่ยังไม่อยากลงทุนเครื่อง เราก็มีเรื่องของการให้บริการใช้เครื่อง ใช้เครื่องเราบวกเป็น สอง บาท แต่อันนี้อาจจะมีเรื่องของ minimum guarantee หน่อยว่าต่อเดือนเนี่ยก็อาจจะต้องมีรายได้แชร์ให้เราปกติเนี่ยคนที่จะทำสถานีให้บริการเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายด้วยกันอยู่ สอง ก้อน ก้อนหนึ่งก็คือค่าทำระบบไฟก็คือเดินสายไฟมาแล้วก็จะให้บริการตรงไหน ส่วนที่ สอง ก็คือเครื่องหลายๆยี่ห้อ ผมว่าการชาร์จไฟให้บริการไฟถ้าได้มาตรฐานแล้วเนี่ยไม่ค่อยต่างกัน อยู่ที่สเปคแล้วว่าจะเอาแรงแค่ไหนเร็วแค่ไหน มีทั้งชาร์จช้าชาร์จเร็วเขาเรียกว่า เอ ซี กับ ดี ซี เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทุกคันเนี่ยจะมีรูชาร์จไฟอยู่ สอง แบบหนึ่งก็คือ เอ ซี คือชาร์จช้าประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแบตรถประมาณสัก หกสิบ หน่วย ชั่วโมงหนึ่งได้ เจ็ด หน่วย สิบเอ็ด หน่วยก็ สิบ ชั่วโมง แต่ถ้า ดี ซี เนี่ยอันนี้ก็จะชาร์จได้เร็วแล้วถ้าตามปั๊มน้ำมันตอนนี้เนี่ยตัวใหญ่ๆชาร์จครึ่งชั่วโมงเสร็จ ตรงนี้ก็มีหลาย ๆ ยี่ห้อหลาย ๆ แบรนด์ สิ่งที่สำคัญที่ผมย้ำไว้ก็ให้ดูเรื่องของการบริการหลังการขาย เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามันมีอายุของมัน ฟอร์ที่เป็นบริษัทแม่นะครับก็ สามสิบ กว่าปีที่ทำธุรกิจก็ไล่มาตั้งแต่ตู้โทรศัพท์สาขาชุมสายอินเทอร์เน็ต มาตู้บุญเติม มาตู้เต่าบิน จนตอนนี้เป็นตู้กิ้งก่า ก็ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับเป็นตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำที่สามารถที่จะเทียบชั้นมาตรฐาน แล้วก็ส่งออก ปีที่แล้วเนี่ยเราออกมาก็เกือบเกือบช่วงปลายปีละจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีน่าจะประมาณสักร้อยกว่าหัว เนื่องจากว่าของเราแตกต่างจากยี่ห้ออื่น เครื่องเดียวได้สองที่จอดสองหัวชาร์จมีคนเคยถามนะว่าถ้าพูดถึงปั๊มน้ำมันก็มีประมาณสักหมื่นปั๊ม ถ้ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยควรจะมีที่ชาร์จกี่เครื่อง ผมว่าปลายทางมันอาจจะมีเป็นล้านๆเหมือนจีนกิ้งก่าเราก็มองว่า สามถึงห้า ปีเนี่ยเป้าหมายแรกเราอาจจะวางที่หมื่นจุดก่อน ก็คือเป็นนวัตกรรมของคนไทยผลิตเองทำเองแล้วก็ส่งออกได้นะครับ ผมว่าหนึ่งเนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องกระแสตัวพลังงานธรรมชาติ กับสองค่าน้ำมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆสามเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีมันไปเร็วมากเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันนานขึ้นพอมันเอา สองสาม เรื่องมารวมกันเนี่ยผมเลยมองว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันมาแน่